พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ในตระกูล 500 ซีรีส์ประกอบไปด้วย CBR 500R CB 500F CB 500X ทั้ง 3 รุ่นนี้จะมีการปรับโฉมเปลี่ยนดีไซน์หรือไม่ในช่วงงาน Motor Expo ที่จะมาถึง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีหลายคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ CBR 650F และ CB 650F ทั้ง 2 รุ่นในตระกูล 650 ซีรีส์นั้นจะมีการเปลี่ยนโฉมด้วยหรือไม่ ย้อนหลังกลับไปในช่วงปลายปี 2555 ในงาน Motor Expo 2012 Honda ได้มีการประกาศใช้ไทยเป็นฐานผลิตมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางส่งออกไปยังตลาดทั่วโลก โดยได้มีการเปิดตัว CBR 500R CB 500F และ CB 500X ทั้ง 3 รุ่นพร้อมกันในงานครั้งนั้น ต้องบอกเลยครับว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของ Honda ในเมืองไทย ซึ่งได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ในขณะนั้นเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่คาวาซากิได้มีการใช้ไทยเป็นฐานผลิตมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไปยังตลาดทั่วโลกไปแล้วก่อนหน้า ซึ่งผลก็ปรากฏว่ายอดจับจองของ Honda CBR 500R CB 500F และ CB 500X นั้นได้สร้างตัวเลขการจับจองที่มากมายเกินความคาดหมาย และถัดมาอีก 1 ปีในช่วงปลายปี 2556 Honda ก็ได้มีการเปิดตัว CBR 650F และ CB 650F อย่างต่อเนื่อง โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 cc ที่กลายเป็นกระแสนิยมอย่างมากมายจนถึงทุกวันนี้ และส่งผลให้ Honda สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอันดับที่ 1 ของตลาดเมืองไทยในกลุ่มบิ๊กไบค์ได้อย่างสง่างาม กับตัวเลขการขายที่ทิ้งห่างคู่แข่งขันออกไปเรื่อยๆในขณะนี้ ก็จะเห็นว่านะครับในช่วงปลายปี 2555 ต่อเนื่องถึงปลายปี 2556 หัวปีกับท้ายปี Honda เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางถึง 5 รุ่นด้วยกัน นับเป็นการบุกเข้าสู่ตลาดบิ๊กไบค์ขนาดกลางอย่างเต็มรูปแบบ และล่าสุดนะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก็คืองาน Motor Expo 2015 Honda ก็ได้มีการเปิดตัว CBR 500R CB 500F และ CB 500X ทั้ง 3 รุ่นนะครับในตระกูล 500 cc เป็นการเปลี่ยนโฉมใหม่หมดทั้งคัน เพราะฉะนั้นด้วยอายุเพียงแค่ 2 ปีในตระกูล 500 ซีรีส์ยังถือว่าเป็นความสดใหม่ที่ Honda น่าจะยังมีการเปลี่ยนโฉมในปีนี้อย่างแน่นอน หลายคนที่สอบถามเข้ามาครับว่าในงาน Motor Expo 2017 นี้จะมีการเปลี่ยนโฉมหรือไม่ บอกได้เลยครับว่ารูปโฉมดีไซน์ของ 500 cc ทั้ง 3 รุ่นนั้นจะยังคงโฉมเดิมต่อไปอีกอย่างน้อย 1 ปีข้างหน้าครับใครหลายคนที่เป็นห่วงว่านะครับจะมีการเปลี่ยนโฉมใหม่กลัวตกรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ CBR 500R CB 500F และ CB 500X ทั้ง 3 รุ่นน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเพียงแค่สีสันลายกราฟิกใหม่เท่านั้นต้องไปดูกันครับว่าสีใหม่ของ 500 ซีรีส์จะมีความโดดเด่นสวยงามเพียงใด ต้องอย่าลืมนะครับว่าในงาน EICMA Show อิตาลีไม่ได้มีการเปิดตัว CBR 500R CB 500F และ CB 500X สีสันใหม่แต่อย่างใด ซึ่งพอจะบอกได้ว่า Honda ให้ความสำคัญกับตลาดอาเซียน ตลาดในเอเชีย โดยเฉพาะเมืองไทยของเรานั้น น่าจะเป็นการเปิดตัวสีใหม่เป็นครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา และในส่วนของ CBR 650F CB 650F ทั้ง 2 รุ่นในตระกูล 650 ซีรีส์นั้นจะมีการเปลี่ยนโฉมเป็นดีไซน์หรือไม่ในครั้งนี้ต้องบอกเลยครับว่าทั้ง 2 โมเดลนั้นเพิ่งจะมีการเปลี่ยนสีใหม่ ปรับโฉมใหม่ไปในช่วงปลายปี 2559 ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นอายุเพียงแค่ 1 ปีจึงไม่มีการเปลี่ยนโฉมอย่างแน่นอน ปลายปีที่แล้ว Honda ได้มีการปรับปรุงในส่วนของชุดไฟหน้าและแฟริงท้ายใหม่ เพราะฉะนั้นในปีนี้น่าจะยังเป็นเพียงแค่การปรับสีสันเท่านั้นครับ ใครที่รอลุ้นโฉมใหม่ของทั้ง 2 โมเดลนั้นต้องบอกเลยว่าไม่มีในปีนี้อย่างแน่นอน สรุปอย่างเป็นทางการจนถึงนาทีนี้ชั่วโมงนี้นะครับก็คือว่า Honda ในตระกูล 500 ซีรีส์ทั้ง 3 โมเดล 650 ซีรีส์ทั้ง 2 โมเดล จะเป็นการปรับเปลี่ยนสีสันใหม่เท่านั้นนะครับในช่วงงาน Motor Expo ที่จะมาถึง ใครหลายคนที่วาดฝันรอการเปลี่ยนโฉมใหม่ในปีนี้ บอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่มีอย่างแน่นอน 100% ครับ มีหลายคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ CB 650X Sport Adventure เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 cc จะมีการพัฒนาต่อยอดออกมาอีกหนึ่งรุ่นหรือไม่ ซึ่งผมเองก็จับตามองอย่างใกล้ชิดครับ แต่ว่าจนถึงขณะนี้ทุกอย่างก็ยังคงเงียบเชียบอยู่เหมือนเช่นเคย ยังไม่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับ CB 650X ออกมาในช่วงเวลานี้ แม้แต่ในงาน EICMA Show นะครับก็ยังไม่มีการโชว์แต่อย่างใด ส่วน CB4 ในแบบสปอร์ตคลาสสิกไฟหน้าทรงกลมจะมีหรือเปล่า หลายคนสอบถามเข้ามา ต้องบอกเลยครับว่าโอกาสหน้ามีลุ้นมากกว่า CB 650X เพราะว่าขณะนี้กระแสนิยมมอเตอร์ไซค์สปอร์ตแบบวินเทจหรือว่าคลาสสิกนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ Adventure Sport นั้นดูเหมือนจะทรงตัวครับ ซึ่งในงาน EICMA Show ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า Honda ได้มีการเปิดตัว CB 1000R CB 300R และ CB 125R พร้อมกันทีเดียวถึง 3 รุ่น ถ้าหากตลาดทั่วโลกมีการตอบรับเป็นอย่างดีกับเจ้า CB Modern Classic ทั้ง 3 รุ่น ในปีหน้าเราอาจมีลุ้นครับถึงเจ้า CB 650 ตัวใหม่ที่มีดีไซน์คล้ายคลึงกันสำหรับยอดขายของ Honda ในกลุ่ม Big Bike ในปี 2560 นี้ก็ปรากฏว่ายังคงครองความนิยมยอดขายอันดับที่ 1 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ติดต่อกัน เรื่องราว Big Bike ของ Honda จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ